สวัสดีค่ะ วันนี้พ่อใหญ่ซินกำลังจะโตนหนอง อากาศร้อนมาก กำลังจะโตนหนอง โตนดีหรือไม่โตน ฮ้อนหลายแท้บ่ คืออยากลง สุดยอด สุดยอด สระส่วนโต มีสระส่วนตัวด้วย วันนี้ไม่ใช่ฝนเทียม ไม่ใช้ฝนเทียม ใช้อ่างปูน คือสระว่ายน้ำ ตักน้ำไม่ได้ล่ะ ตักน้ำใส่นี่ติล่ะ มื้อนี้เอาขาก่อนว่าซั่น เพราะว่าลงรอบหนึ่งแล้ว นี่รอบที่สอง รอบที่สองบ่ลง
เอาขาลง
ใส่แต่ขา พ่อใหญ่ชิน ฝากกดติดตามด้วยนะคะ